มันเราต้องศึกษาเนี่ยนะไม่ใช่อะไรหรอกครับ เพื่อว่าป้องกันตัวของตัวเองในอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง ถ้าสมมุติว่า เจ้าพวกเนี้ยมันจะนอนของมันนิ่งๆแต่ถ้าเราได้ยินได้ฟังมาจากที่หนึ่งที่ใดแล้วนะมันคล้ายๆเข้าไปอยู่ในในสมอง พอมีคำถามขึ้นมาพอมีปัญหาขึ้นมาปุ๊บนะมันจะไล่ของมันเลยปั๊บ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 นะแต่ถ้าหากว่ามีคำถามขึ้นมาหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะรู้นะทีนี้ ในที่นี้นะในที่นี้ เริ่มต้น ในเริ่มต้นเนี่ย ใช่ไหมเขาเรียกอุปสัมปทากันอุปสัมปทาก็คือการอุปสมบท กันที่ว่าด้วยการอุปสมบท นะแต่ทีนี้ในที่นี้ใช่ไหมผมจะพูดเพียงสั้นๆเอาใจความเนื้อในใจความหน่อยเดียวเพราะสิ่งที่ท่านปฏิบัติมานั่นมันไปอยู่ในนักธรรมชั้นโทธรรมชั้นเอกนู่นนะฮะ ละเอียดยิบเลยนะมันจะมีคำถามเลยตรงนั้นถามเลย ท่านบวชเข้ามาเนี่ยบวชเข้ามาด้วยยติอะไร ใช่ไหม เป็นอย่างนี้เลยนะจะมีคำถามแต่ทางนี้เขาจะบรรยายไปแค่นั้นเองว่าอุปสัมปทากันนะหมายถึงการอุปสมบทจะต้องทำอย่างไรบ้างนะ อ่าคำถามเรื่องอะไรเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีนะคำถามเรื่องอะไรจะไม่ค่อยมี อย่างถ้าหากว่าไปนักธรรมชั้นโทชั้นเอกแล้วปั๊บเนี่ยเขาจะถามนะ ท่านอุปสมบทมาด้วยยติอะไร นะ ยติซึ่งมีอยู่อปโลกนกรรมนะอปโลกนกรรมยติกรรมยติทุติยกรรมยติจตุตกรรมนะท่านบวชมาเนี่ยบวชมาด้วยยติอะไร นะก็จะถาม แล้วว่าง่ายๆเนาะที่มหา แล้วว่าง่ายๆเนาะเออเขาถามมาแค่นั้นแหละ แต่เราจะตอบเขาไงอ่ะ เออจะตอบเขาไง บวชมาด้วยยติอะไรที่มหา ที่อุปสมบทเนี่ยอุปสมบทมาด้วยยติอะไร ถ้าไปตอบยติเดียวก็คือยติจตุตกรรมใช่ไหมคือตั้ง อ่า คือตั้งยติหนึ่งครั้งแล้วสวดอนุสาวนาสามครั้งนะ อันนั้นกินเลยนะ เพราะในการบวชของท่านทั้งหลายเนี่ยนะมันจะมีอยู่สองกรรมนั่นคือยติกรรมกับยติจตุตกรรม ตรงนั้นเนี่ยพอพระท่านสวดว่าสุนาตุเมพันเตสังโฆจักขธโมอายตมโตสุมนัสสะอุปสัมปทาเปโขยติสังฆสัพปตกลังอาหังจักขธรรมอนุสาสอย่างตรงนี้แหละครับ เสร็จแล้วเนี่ยท่านยืนอยู่หน้าประตูที่จะไปสวดสวดซ้อมอันตรายิกธรรมท่านตรงนี้คำสวดตรงนี้เรียกว่ายติกรรมเพราะไม่มีอนุสาวนา กลับมาแล้ว นะกลับมาแล้วมาสวดบอกสงฆ์ใช่ไหมก็เป็นยติกรรม เรียกเข้ามาแล้วใช่ไหมมา สวดให้สงฆ์ทราบ อ่าก็เป็นยติกรรมเพราะไม่มีอนุสาวนาหลังจากนั้นแล้ว ตั้งยติแล้วถึงจะ อ่า ทุติยัมปิเอตมะถังวทามิตติยัมปิเอตมะถังวทามินั่นแหละครับยัตติจตุตกรรม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านบวชมาด้วยกรรมสองกรรมคือยัตติกรรมกับยัตติจตุตกรรม นี่แหละครับคือพระวินัยเพราะฉะนั้นเราบวชเข้ามาแล้วก็เรียนรู้ไว้นะฮะเรียนรู้ไว้ ในสมัยพุทธกาลนะครับก็มี นะ นอกจากของพระพุทธเจ้าแล้วยังมีหกหกลัทธิหรือหกศาสนานะครับนี่หกศาสนา พระศาสดาของพวกเราก็เป็นพระองค์หนึ่งแห่งคนจำพวกนั้น พระองค์น้อมนำหฤทัยเข้าไปได้เป็นพวกด้วยท่านผู้อื่นและได้เสด็จเข้าไปอยู่ในสองสำนักแต่ไม่พอพระหฤทัยในลัทธิของสองคณาจารย์นั้น ตรงนี้นะครับหลังจากที่พระพุทธเจ้าหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ ทรงออกผนวชแล้วนะทรงออกผนวชแล้ว นะ ก็ไปศึกษาอยู่ที่สองสำนักคืออาราดาบท นะ อารามาอาราดาบทกามกามโคตรามโคตและอุทกดาบทรามบุตร ไปศึกษาอยู่สองสำนักอันนี้ก็ได้สมาบัติแปด นะสมาบัติเจ็ดสมาบัติแปดทั้งสองสำนักสำนักหนึ่งได้สมาบัติเจ็ดอีกสำนักหนึ่งได้สมาบัติแปด ทำไงอ่ะถ้าว่าตอนอย่างสมัยนี้เจ้าอาวาสหมดหมดหมดภูมิแล้ว หมดภูมิที่จะสอนแล้วไม่มีแล้วไม่มีอะไรจะสอนอีกแล้ว ท่านก็รู้ ท่านก็รู้ด้วยตัวเองนะรู้ด้วยตัวเองว่ายัง ยังต้องเกิดอีกนั่นเองอ่ะพูดกันง่ายๆเลยนะ หมายความว่ายังต้องเกิดอีกนั่นเองเมื่อเป็นอย่างนี้ก็ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ ก็ออก นะก็ทรงออกจากที่นั้น ถึงแม้ว่า อาราดาบทและอุตกาดาบทจะชวนให้อยู่ อยู่เพื่อใช้สั่งสอนศิษย์ด้วยกันเถอะมามาช่วยสั่งสอนศิษย์ด้วยกันก็ไม่เอาเพราะว่าอะไรเพราะพระองค์ คิดอยู่อย่างเดียวว่าทำอย่างไรจึงจะไม่ให้เกิดอีก เพราะเกิดเมื่อไหร่ก็เป็นทุกข์ล่ำไป เมื่อถึงตรงนั้นท่านก็ออก ออกจากสำนักของอาราดาบทอุตกาดาบทได้ก็ไป ก็ไปบำเพ็ญทุกขกิริยาตั้งหกปีโดยมี โดยมีปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเป็นผู้ดูแลอุปถัมภ์นะ และได้เสด็จเข้าไปอยู่ในสองสำนักแต่ไม่พอพระหฤทัยในลัทธิของสองคณาจารย์นั้น ภายหลังจึงทรงพระดำริจะทำตามลำพัง เมื่อเป็นเช่นนี้ก็เป็นธรรมดาอยู่เองที่จะต้องทรงเลือก ทางและสันนิษฐานลงไปว่าจะสอนเขาในทางไหน ทรงค้นคว้าหาไปจึงได้พบความบริสุทธิ์ว่าเป็นมูลเหตุแห่งความดีทั้งปวงพระองค์ทรงตั้ง นะอุตสาหะภาคเพียร ทำพระองค์ให้บรรลุความบริสุทธิ์นั้นได้ก่อนแล้วจึงเทศนาสั่งสอนผู้อื่นในทางนั้นต่อไป ในชั้นต้น ทรงแสดงแก่พวกนักบวชด้วยกันก่อน เมื่อมีผู้เชื่อถือและทูลขอเข้าพวกด้วยทรงอนุญาตให้เป็นภิกษุเหมือนกันด้วยพระวาจาว่าเป็นภิกษุมาเถิดเพียงเท่านี้ก็เป็นอันทรงรับเข้าหมู่ การบวชอย่างนี้เรียกว่าเอหิภิกขุสัมปทาแปลว่าอุปสมบทด้วยพระอนุญาต ให้เป็นภิกษุมา การอนุญาต ให้เป็นภิกษุหลังจากที่ ได้ทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วนะตรัสรู้แล้วเนี่ยนะ ก็ บวช บวชองค์แรกนะบวชองค์แรกก็คือพระ โกณฑัญญะแต่ตอนนี้ได้อัญญาแล้ว นะจากที่คำที่ที่คำคำมาว่าอัญญาสีวัตโพโกณฑัญโยอัญญาสีวัตโพโกณฑัญโยเลยโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอเทศธรรมจักรให้ฟัง นะ โกณฑัญญะก็ทูลขออุปสมบทนะทูลขออุปสมบทฟังให้ดีนะครับตรงนี้นะครับมันเหลื่อมกันอยู่นิดเดียวนะ โกณฑัญญะทูลขออุปสมบทเพราะว่าได้เป็นพระโสดาบันแล้วนะเป็นพระโสดาบัน ก็ ให้บวชโดยเอหิภิกขุปสัมปทา นะ การบวชที่มีอยู่สาม นะการบวชที่มีอยู่สามคือหนึ่งเอหิภิกขุปสัมปทาพระพุทธเจ้าบวชเองนั่นเองสองติสรณคมนูปสัมปทา คือทรงให้สงฆ์เป็นผู้บวชให้แล้วมายกเลิก ยกเลิกติสรณคมนูปสัมปทาตอนที่บวชสามเณรราหุล แล้วก็สามยัตติจตุตกรรมวาจา การบวชโกฏัญญานั้นน่ะใช้คำว่า จงเป็นภิกษุมาเถิดทำเรากล่าวดีแล้ว นะ ขอท่าน นะขอท่านจงภาคเพียร นะ นะอะไร จงเป็นภิกษุมาเถิดทำเรากล่าวดีแล้วขอโทษท่านจงปฏิบัติ นะให้ถึงพร้อมด้วยเถิดอย่างนี้นะครับ ถ้าหากว่านะฮะถ้าหากว่าบวชคนที่ยังไม่ได้เป็น พระอรหันต์ นะต่างกันตรงที่ว่าบวชบวชพระอรหันต์กับบวชคนที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์ นะ ท่านจงประพฤติให้ถึงที่สุดทุกข์โดยชอบเถิด นะ บวชลงไปแล้วเนี่ยหมายความว่าเขาบอกว่า ท่านจงเป็นภิกษุมาเถิดทำเรากล่าวดีแล้วท่านจงประพฤตินะ ให้ถึงที่สุดทุกข์โดยชอบเถิด นี่อย่างนี้นะเรียกว่าบวชผู้ที่ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ นะ ต้องมาทำที่สุดทุกข์โดยชอบหมายถึงต้องมาปฏิบัติต่อนั่นเองนะให้เข้าใจไว้ว่ามาปฏิบัติต่อนั่นเองแต่ถ้าหากว่าพระภิกษุรูปนั้น นะพระภิกษุรูปนั้นเป็นพระอรหันต์แล้วนะ แบบสุขาปฏิปทาขีปาปิญญานะท่าน ท่านสวดศาสนาอ่ะ นะสุขาปฏิปทาขีปาปิญญานั่นแหละนั่นแหละ ถ้าหากว่าพระ ที่มีความ แก่กล้าแล้วมีอินทรีย์แก่กล้าแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะตรัสรู้ได้เลยเพียงฟังเทศเทศเพียงครั้งเดียวหรือสองครั้งก็ตรัสเป็นพระอรหันต์แล้วอันนั้นท่านจะจะ ขอบวช ก็จะบอกว่าจงเป็นภิกษุมาเถิดทำเรากล่าวดีแล้วนะท่านจงประพฤติพรหมจรรย์เถิดไม่มีที่สุดทุกข์ นะ ไม่มีคำว่าที่สุดทุกข์โดยชอบเถิดเพราะว่ามันสุดทุกข์แล้วเป็นพระอรหันต์มันสุดทุกข์แล้วไม่ต้องประพฤติอะไรอีกแล้วนะรอนิพพานอย่างเดียวเท่านั้นเอง ในชั้นต้นทรงแสดงแก่พวกนักบวชด้วยกันก่อน เมื่อมีผู้เชื่อถือและทูลขอเข้าพวกด้วยก็ทรงอนุญาตให้เป็นภิกษุเหมือนกันด้วยพระวาจาว่าเป็นภิกษุมาเถิดเพียงเท่านี้ ก็เป็นอันทรงรับเข้าหมู่ การบวชอย่างนี้เรียกว่าเอหิภิกขุปสัมปทาแปลว่าอุปสมบทด้วยพระอนุญาตให้เป็นภิกษุมา เมื่อมีสาวกหลายรูปพระองค์ทรงส่งให้แยกกันไปประกาศพระศาสนาในถิ่นฐานบ้านเมืองนั้นๆครั้นมีผู้เลื่อมใส สมัครบวชสาวกเหล่านั้นก็พาคนเหล่านั้นมาเฝ้าพระศาสดาเพื่อได้รับพระอนุญาตเป็นภิกษุตามธรรมเนียมที่เคยตกมา พระศาสดาทรงพระดำริเห็นว่าความลำบากของผู้พาและผู้ตามและคนผู้ตามนั้น เพราะเป็นทางกันดารไปมาไม่สะดวกจึงทรงพระอนุญาตให้สาวกรับเข้าหมู่ได้เองแต่เปลี่ยนวิธีรับเป็นอย่างอื่นไม่ใช่พยักพเยิดดังที่ทรงมา ให้ผู้ที่จะบวชเข้าหมู่นั้นตกปลงผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสายะ ถือเพศก่อนแล้วเปล่งวาจาแสดงตนถึงพระรัตนตรัย เป็นสรณะด้วยอาการเคารพจริงๆเพียงเท่านี้ชื่อว่าเป็นอันรับเข้าหมู่หรือบวชเป็นภิกษุได้เหมือนกันการบวชอย่างนี้เรียกว่าติสรณคมนูปสัมปทา แปลว่าอุปสมบทถึงพร้อมด้วยสรณะ ในยุคต้นแห่งการแห่งตรัสรู้ การรับเข้าหมู่หรือรับเข้า รับเข้าหมู่หรือรับบวชให้ภิกษุสำเร็จด้วยอำนาจบุคคลคือพระศาสดาทรงเองบ้างสาวกทำบ้างด้วยประการอย่างนี้ ด้วยประการอย่างนี้ พระวินัย นะ พระวินัย ไม่ได้ทรงบัญญัติไว้ตั้งแต่เดิมที นะที่เราจะเรียนกันอยู่เนี่ย นะ ไม่ได้ไม่ได้ทรงบัญญัติไว้ว่า ทำอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นทำนี้ คือ ส่วนมากแล้วถ้าเราจะศึกษาดูนะ ต่อไปท่านก็จะอยู่ที่วัดท่านจะได้อ่านพุทธประวัติ เมื่อท่านอ่านพุทธประวัติแล้วท่านก็จะพอจะรู้แหละครับก็จะรู้แหละครับว่า ในสมัยแรกๆแห่งการตรัสรู้นั้นน่ะ ในสมัยแรกแห่งการตรัสรู้นั้น พระพุทธเจ้า นะ บวชให้ใครแล้วหรืออะไรแล้วเนี่ย จะพบจากคนที่มีอินทรีย์แก่กล้า บวชเสร็จแล้วก็เป็นพระอรหันต์นะเป็นพระอรหันต์ พอเป็นพระอรหันต์นี่ ไม่จำเป็นจะต้องมามาเรียนนี้แล้ว ไม่ไม่ไม่เรียนแล้วไม่มาเรียนแล้ว เพราะอะไรนะเป็นฌานเป็นญาณอันสูงสุดแล้วทำผิดอะไรท่านรู้ และท่านจะไม่ทำผิดเพราะเป็นพระอรหันต์แล้ว นะ แต่ต่อมานะต่อมานะจำเนียนการต่อมาพระเรามากขึ้น พระนี่มากขึ้นพระปุถุชนก็เยอะ คำว่าปุถุชนหมายถึงยังไม่ได้อะไรเลยนะฮะ ก็มาก มีอยู่มากทีเดียวนะก็อาจจะ ไปทำความผิดเข้า นะไปกระทำความผิดเข้า เพราะพระ ก็เหมือนอย่างที่ว่าถ้าเราถ้าเราอยู่กันเนี้ยแค่สามองค์สี่องค์เนี่ยไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าอยู่กันประมาณสักร้อยสองร้อยเลยครับอ่าไปเดี๋ยวมัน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 ต้องแลกแป๊บเอาไปอ่ะอ่าองค์สององค์ต้องมีในสมัยพุทธกาลก็มี อย่างพระอุทายีอย่างนี้ ภิกษุฉัพพคีนี่พวกนี้นะฉัพพคีพวกมีมีพวกหกเนี่ย พวกนี้นะฮะเป็นต้นบัญญัติถ้าไม่รู้ว่าเท่าไรต่อเท่าไรนะ ตัวเรียกว่าพูดง่ายๆว่าสมัยนี้เรียกตัวแสบเลยก็แล้วกันเนี่ย นะตัวแสบเลย เออ เป็นเป็นเป็นต้นแบบเลยอ่ะเป็นต้นแบบให้ทรงทรงบัญญัติสิกขาบทเรื่อยมานะ นะ จนกระทั่งเรื่องเล็กเรื่องน้อย นะ แม้กระทั่งเรื่องบาตร นะ นะเรื่องบาตรอย่างหนึ่งแล้วก็เรื่องที่นอนอย่างหนึ่งนะฉัพพคีนี่เล่นก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ เรื่องบาตรนี่นะ พระพุทธเจ้าห้ามบาตรไม้นะ บาตรไม้นะไม่ได้ นะ ให้ใช้บาตรเหล็กกับบาตรดินเผาตอนแรกก็ยังไม่มีขึ้นมาก็ใช้บาตรไม้ บาตรไม้ทีนี้เวลาใส่ไป มันไม่ได้ใส่ข้าวอย่างเดียวเลยมันมีแกงมีอะไรใส่ในนั้นด้วยเห็นไหมมันก็เกิดเค็มเกิดเปรี้ยวกัดเนื้อไม้เลย กัดเนื้อไม้อีตอนอีตอนคว่ำไว้มันก็แห้งหรอกใช่ไหมพออีตอนเราไปบิณฑบาตกลับมามันเปียกไอ้เชื้อรามันก็ขึ้นดิกินเข้าไปพระตายห้าม ห้ามใช้บาตรไม้ ห้ามใช้บาตรไม้ที่แล้วทำยังไงครับ ใช้หัวกะโหลกผีตัววะมาอุดลูกตาเขา ก็ใช้กะโหลกผีมาเอามาทำบิณฑบาตไม่ได้อีกห้าม ห้ามมาก็ใช้บาตรแก้วผงบาตรแก้วผลึกอะไรเนี่ยใช้มาทั้งหมดในสุดก็เลยทรงบัญญัติว่าให้ใช้บาตรเหล็กและบาตรดินเผาเท่านั้น นะเพราะไม่เกิดอันตราย ต่อมาก็การนอนนะการนอน ที่นอนก็ฉัพพคีนี่เล่นถ้าไม่รู้ว่าไม่ไม่รู้ว่ากี่สิกขาบท นะแต่ว่าเป็นเล็กๆน้อยๆนะ ฉัพพคีนี่มีหกองค์สมมติว่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอย่างนี้ใช่ไหม คิดขึ้นมาบ้านต้นไม้ใหญ่นี่มาต้นไม้มันใหญ่ ไม่ไอ้คบไม้อันนี้มัน มาคบ กิ่งไม้คบไม้อ่ะมามันใหญ่ ก็ไปถัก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 ก็นอนบนนั้น นะ คนที่ไปถักก่อนมันก็ล่อกิ่งใหญ่ดิใช่ไหมล่อเอากิ่งใหญ่เลยนี่กลิ้งยังไงก็ไม่หล่นใช่ไหมกลิ้งยังไงก็ไม่หล่นหกองค์นี่เขาก็นอนกันบนคบไม้สบายเขาจะ พระที่บวชเข้ามาใหม่ก็นอนมากไง แต่ทีนี้มันเหลือแต่ไอ้คบเท่านี้แค่คบเล็กๆแล้วหล่นลงมาตั้งตาย พระพุทธเจ้าทรงห้ามห้ามนอนบนคบไม้ ห้ามนอนบนคบไม้ฉัพพคีทำยังไงไม่นอนบนคบไม้ ไม่เป็นไรกูลงโอ่ง ลงโอ่ง ทีนี้ก็ลงโอ่งพระที่บวชมา นั่นๆมาเขาว่าเห็นก็ลงโอ่งได้ไม่ผิดไม่ผิดก็ลงโอ่งก็ไปเลือกเอาโอ่งใหม่ๆหมดพระใหม่ที่บวชเข้ามาเสือกไปเจอโอ่งเก่าพอดี นะปีนขึ้นปีนลงเข้าไปอยู่ในนั้นพระโอ่งพัดถล่มพรวดลงมาตาย ตาย ห้ามไม่ให้นอนในโอ่ง นะ ห้ามไม่ให้นอนในโอ่งนี่ทำไงอ่ะ อย่างนั้นเลยนอนกระท่อมผี มีใครอ่ะผมที่รู้จักไหมกระท่อมผี เขาทำไม่ยากหรอกครับนะเขาทำไม่ยากหรอกคล้ายๆว่าเขาปักเสาสี่ต้นนะปักเสาสี่ต้นแล้วมีไม้คานอย่างนี้อันสองอัน นะ และตรงนี้เขาก็มุงหลังคาขึ้นไปและคานสองอันนี้ข้างล่างไม่มีพื้นนะ ข้างล่างไม่มีพื้นแล้วก็สองอันหนึ่งแล้วเขาก็เอาลงตั้งเลยก็น้ำเหลืองก็หยดได้สบายว่าเนี่ยหยดลงดินสบาย อ่าข้างบนก็ทำเป็นหลังคาไม่ให้ถูกลง
บ้านชาวลาวเนี่ยท่านว่าใช้แบบบ้านชาวลาวไหม
ฮะ
แบบลาวทำ
เออ ปักปักเสาสี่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 ต้นแล้วก็มีไม้คานสองอันแล้วก็
หลังคา
ตั้งเข้าไปแต่ถ้าหากว่าจะทำให้เป็นที่นอนได้ใช่ไหม
ได้
ก็เอาเอาเอากระดานปูเข้ามันก็ใช้ได้แล้ว นะเอากระดานปูเข้า แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะฮะไม่มีแล้วเพราะว่ามันเกี่ยวกับสาธารณสุขด้วยใช่ไหม
ไม่มีหลังคา
นะผมยังได้เห็นนะครับผมยังได้เห็น กระท่อมผีเป็นแบบนี้เองเลยเราก็เพียงแค่ทำมันเป็นรูปร่างยังไงกระท่อมผีในพระวินัยผมยังได้นะฮะยังติดตามกระท่อมผีเจอมีอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็ก้าหญ้ากับแก้ในนักธรรมชั้นโท มันเป็นหญ้าอะไรของมันรู้ลูกมาซาน บอกเขาเลยเอาให้ให้ให้จบไปสักเรื่องหนึ่งเรื่องนี้นะนะลูกมาซานเนี่ยนะ ดูแล้วลำมุดสีดาเราดีๆใครใครเคยเคยเคยเห็นนะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็หายากโขนะครับมันเออลำมุดสีดา ต้นมันก็ลำมุดสีดาเรานี่นะครับ ดอกลูกผลมันมาละมุดสีดานี่ชัดๆเลยครับแต่ว่ามันเหลืองเท่านั้นเองละมุดสีดานะมันดำ แต่เจ้ามาซางเนี่ยมันเหลือง อ่ามันเหลืองจุกจกเหมือนกันหมดต้นก็เหมือนถ้าเห็นว่าเห็นต้นนะครับเห็นต้นมันเนี่ย ไม่มีลูกนะ ก็เรียกว่าละมุดสีดายังไงก็เรียกว่าละมุดสีดา เออ แต่พอมันออกลูกมาแล้วนะถึงจะรู้ล่ะถ้ามันเหลืองมาอะไรปั๊บนะเป็นมาซางนะ แล้วก็มีอยู่คำเดียวครับในนักธรรมชั้นโทมาคั้นน้ำปานะผลมาซาง นะไอ้ลูกมันเป็นยังไงวะเจ้ามาซางกูก็ถามกูมากูไม่รู้เรื่องจริงเนี่ยตามหาจนนะนี่แหละครับ อ้าวขออีกหน่อยนะ ขออีกหน่อย จำแนงการร่วมมาพระศาสดาเจริญแพร่หลายขึ้นโดยลำดับมีคนนับถือมากพุทธบริษัทมีทั้งบรรพชิตทั้งคฤหัสถ์ ทั้งชายทั้งหญิงพระศาสดามีพระประสงค์จะทรงประดิษฐาน ให้เป็นหลักมั่นคงพระองค์ทรงมุ่งประโยชน์ต่อมหาชนยิ่งกว่าผลส่วนพระองค์เอง จึงได้ทรงอนุญาต มอบให้สงฆ์เป็นใหญ่ในการบริหารคณะ สงฆ์นั้นไม่ใช่ภิกษุเฉพาะรูป ดังคนสามัญเข้าใจกันอยู่ ภิกษุหลายรูปเข้าประชุมกันเป็นหมู่เพื่อทำกิจอย่างใดอย่างหนึ่งเมื่อประชุมเสร็จแห่งพวกสมาชิกของสมาคมนั้นๆซึ่งมีอำนาจให้สำเร็จกิจธุระของเขานี่เรียกว่าสงฆ์ สงฆ์นั้นย่อมมีองค์เป็นกำหนดตามกิจนั้นๆกิจโดยมากต้องการภิกษุสี่รูปสงฆ์ผู้ทำกิจเช่นนี้เรียกว่าจตุรวรรคนะ อันนี้อันนี้เริ่ม เริ่มจะมีคำถามในสนามสอบนะครับนะในสนามสอบจะจะถามท่าน นะ สงฆ์ห้ารูปเรียกว่าอะไร สงฆ์สี่รูปเรียกว่าอะไรสงฆ์สิบรูปเรียกว่าอะไรสงฆ์ยี่สิบรูปเรียกว่าอะไร เนี่ยตรงนี้จะมีปัญหาสำหรับท่านนะครับนะ ภิกษุสงฆ์มีภิกษุสี่รูป สงฆ์ผู้ทำกิจเช่นนี้เรียกว่าจตุระจตุรวรรคแปลว่ามีพวกสี่แต่กิจบางอย่างต้องการสงฆ์ มีภิกษุห้ารูปบ้างสิบรูปบ้างยี่สิบรูปบ้างสงฆ์ผู้ทำกิจเหล่านั้นเรียกว่าปัญจวรรคมีพวกห้าทัศวรรคมีพวกสิบวีสติวรรคมีพวกยี่สิบเป็นลำดับกัน ตกมาถึงชั้นนี้อุปสัมปทาคือรับคนบวชให้เป็นภิกษุเข้าหมู่ จึงเป็นหน้าที่ของสงฆ์จะพึงทำด้วยอย่างหนึ่งพระศาสดาทรงงดการประทานอุปสมบทด้วยพระองค์เสียและทรงเลิกการอุปสมบทของสาวกเสียด้วยทรงอนุญาตให้สงฆ์ทำทั้งสิ้นเรียกว่าญัตติจตุรกรรม เรียกว่าญัตติจตุรกรรมสงฆ์มีพวกสี่ สมมุติว่า นะ สมมุติว่าสงฆ์บางบางบางอย่างไม่ใช่ว่าองค์นี้นะ พระสงฆ์พระสงฆ์ใช่ แต่เขาเรียกว่าสงฆ์ได้ไหมไม่ได้นะครับไม่ได้ ไม่ได้นะฮะต้องไปมีสี่รูป ขึ้นไปถึงจะเรียกว่าสงฆ์ กลับเหรอ
เอาครับเดี๋ยวจะไป ร้านคลังยาไปซื้อยาแป๊บหนึ่งเข้ามา
หรือยายไหน
ผมจำไม่ได้ครับลูกน้องอยู่ <laughs> ตลาด อะไร
ไปตลาดอีก
ตลาดมิตรภาพเดี๋ยวมาแป๊บเดียวครับ
อ๋อ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวกลับมาไปซื้อยาแป๊บเดียว
ยาอะไร
ยาดีให้โยมแม่
โอ้ เออไปเออไปไป นะสี่รูปจึงเรียกว่าสงฆ์นะ ขึ้นไปสี่รูปขึ้นไปทีนี้ มันก็เท่าที่ท่านเห็น ว่าที่ท่านเห็นประจำประจำอยู่เนี่ยใช่ไหมก็คืออะไร สวดผี นะสวดผี สวดศพนั่นเองนะสวดศพ นิยมใช้พระสี่รูป แต่ที่จริงเนี่ยนะฮะแต่ที่จริงเนี่ยในครั้งพุทธกาลน่ะ ไม่ได้มานั่งกันอย่างนี้นี่โอ้อย่างนี้เยอะแยะนะเยอะแยะไปหมด นู่นอยู่นู่นองค์อยู่นี่องค์อยู่นู่นองค์ไปทางไหนทางไหนก็ไม่รู้ การหาพระก็ยากถ้าหากว่าจะเอาพระเยอะขึ้นมาปั๊บนะ ผีเน่าก่อน ตกลงไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนั่นกันละเว้ยใช่ไหมจะเอาพระมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นก็เอาสักสี่องค์นะครบองค์สงฆ์พอแล้ว นะครบองค์สงฆ์พอแล้วแต่คนเราไม่รู้เองเนี่ยรวยรวยไม่จริงนี่นะฮะก็รวยจริงๆก็นิมนต์หมดวัด สวดผีสวดศพนิมนต์หมดวัดก็ไม่เห็นจะเป็นไร ไม่เป็นไรแต่ก็เอาสี่องค์ครบองค์สงฆ์ นะ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับการที่ว่าใช้ว่าพระครบองค์สงฆ์นี่นะ ที่จริงแล้วผมทำความเข้าใจท่านนอกไปจากนี้สักนิดหนึ่งนะ การสวด พระอภิธรรมนี่นะครับ นะ เดิมทีตั้งแต่ครั้งพุทธกาลมานะครับ เขาไม่ได้มาสวดศพแล้วนะครับ พระอภิธรรมปิฎกเนี่ย ไม่ได้มาสวดศพนะครับเขาเป็นชักของสูงมาก นะอภินะก็ใหญ่ธรรมะนะ ก็เรียกว่าธรรมอันยิ่งใหญ่ หรือว่าธรรมอันใหญ่